สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะกับครูพิมพ์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ คลิปนี้เจอกันคลิปที่ สามสิบเก้า แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะพาเราขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ให้นักเรียนค่ะ เปิดหนังสือหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เปิดแล้วใช่ไหมคะ เรื่องใหม่ของเราที่จะเรียนวันนี้ก็คือ การหาคอรนอโดยการหารนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ พิจารณาการหาคอรนอของ ห้าสิบสี่ และ แปดสิบเอ็ด ค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ขั้นนะคะ เรามาดูขั้นที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ หาจำนวนนับที่หาร ห้าสิบสี่ และ แปดสิบเอ็ด ได้ลงตัวค่ะ ตัวอย่างเขาจะเอาแม่สามมาหารนะคะ ก็ตั้งหารสั้นค่ะ เหมือนเราเหมือนเราหารหอรมอเลยนะคะ แต่ว่าวิธีการตอบจะแตกต่างกันค่ะ สามอะไรคะถึงจะได้ ห้าสิบสี่ สามคูณสิบแปด สามอะไรถึงจะได้ แปดสิบเอ็ด สามคูณยี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะขั้นที่สอง หาจำนวนนับที่หาร สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ได้ลงตัว ก็เอาแม่สามมาเหมือนเดิมค่ะ ก็หารนะคะ ขั้นที่สองก็คือบรรทัดที่สองนั่นเองก็หารตรงนี้นะคะ สามอะไรถึงจะได้ สิบแปด สาม หก เป็น สิบแปด สามอะไรถึงจะได้ ยี่สิบเจ็ด สาม เก้า เป็น ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปค่ะขั้นที่สามนะคะ ขั้นที่สาม หาจำนวนนับค่ะที่หาร หก และ เก้า ได้ลงตัวก็เอาสามมาหารเหมือนเดิมค่ะ ขั้นที่สามคือตรงนี้นะคะ สามอะไรคะถึงจะได้ หก สาม สอง เป็น หก สามอะไรถึงจะได้ เก้า สาม สาม เป็น เก้า สามารถหารต่อได้อีกก็คือต้องเอาแม่หนึ่งแต่เราจะไม่นิยมเขียนนะคะ พบว่า สอง และ สาม ไม่มีตัวหารร่วมนอกจาก หนึ่ง ค่ะ ถึงจะสิ้นสุดการหาร ดังนั้นค่ะ ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดของ ห้าสิบ ห้าสิบสี่ แปดสิบเอ็ด คืออะไรคะ ก็เวลาตอบในการหารคอรนอนะคะ เราก็ต้องเอาตรงนี้ค่ะมาตอบ ทำเป็นอย่างนี้นะคะ เอามาตอบให้หมด คุณครูอยากให้เราเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบ ในหนังสือเขาไม่ได้เรียงมาให้เราก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็มีสามคูณกันทั้งหมด สี่ตัวค่ะ แล้วก็สองแค่ตัวเดียวนะคะ ตอบ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ค่ะ เปิดหนังสือหน้าที่ ยี่สิบแปด ต่อเลยนะคะ เรามาดูหน้าที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เขาจะให้เราหา สาม จำนวนค่ะ ก็คือหาคอรนอของ หกสิบ เก้าสิบหก และ สี่สิบแปด ค่ะ ก็มีด้วยกัน สาม ขั้นเหมือนเดิมนะคะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ หาจำนวนนับที่หาร หกสิบ เก้าสิบหก และ สี่สิบแปด ได้ลงตัว เอาแม่หกมาหารก่อนนะคะ ในขั้นที่หนึ่งก็ หก อะไรคะ ถึงจะได้ หกสิบ หกคูณสิบ นั่นเอง หก อะไรถึงจะได้ เก้าสิบหก ก็ หกคูณสิบหก ค่ะ หก อะไรถึงจะได้ สี่สิบแปด หกคูณแปด นะคะ เราไปดูขั้นที่สองต่อเลยค่ะ ขั้นที่สองนะคะ หาจำนวนนับค่ะที่หาร สิบ สิบหก และ แปด ได้ลงตัว เอาแม่สองมาหารนะคะ เอาแม่สองมาหาร ก็ตรงนี้เลย สองอะไรถึงจะได้ สิบ สอง ห้าเป็น สิบ สองอะไรถึงจะได้ สิบหก สอง แปดเป็น สิบหก สองอะไรถึงจะได้ แปด สอง สี่เป็น แปด นั่นเองค่ะ ขั้นที่สามนะคะ พิเศษนิดนึง หาจำนวนนับที่หาร ห้า แปด และ สี่ ค่ะ ได้ทั้งสามจำนวนพบว่าไม่มีจำนวนใดที่หารได้มากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะ นอกจากอะไรจึงจะต้องทำจำนวนนับนะคะ ห้า แปด และ สี่ ได้สองจำนวนอย่างเช่นเอาสี่มาหาร ถ้าเอาสี่มาหารมันก็จะต้องเศษหนึ่งนั่นเอง พบว่าห้า สอง และหนึ่งนั้นไม่มีตัวหารร่วมของสองจำนวนใดค่ะ นอกจากหนึ่ง แต่เขาจะไม่นิยมเขียนแม่หนึ่งลงไปนะคะ ดังนั้นค่ะ คอรนอก็เอาลงมาเขียนเลยค่ะ ตามตรงนี้เลยค่ะ ก็ตอบ สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ เปิดหนังสือต่อเลยค่ะ หน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ มีด้วยกัน สอง ตัวอย่างค่ะ หาคอรนอแปด และ ยี่สิบ นะคะ เวลาเราจะหาคอรนอนะคะ คุณครูอยากให้เราใช้แม่สูตรคูณสูงๆเลยค่ะ เอาแม่จำนวนที่มาก เอามากๆไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าเราใช้แม่น้อยๆ ตัวหารในการหารมันก็จะยาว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 มากเลยค่ะ แต่ถ้าเราใช้แม่ที่มีจำนวนมากนะคะ เวลาการหารสั้นของเราหรือตัวหารของเราก็จะไม่กี่บรรทัดค่ะ วิธีทำค่ะ ตั้งหารสั้นไว้ แปด และ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ดูแม่สูตรคูณประกอบด้วยนะคะ ในตัวอย่างเขาเอาแม่สี่มาหารเราก็ต้องเขียนลงไปค่ะ สีอะไรถึงจะได้ แปด สี่ สอง เป็น แปด สีอะไรถึงจะได้ ยี่สิบ สี่ ห้า เป็น ยี่สิบ นะคะ ดังนั้นคอรนอของ แปด และ ยี่สิบ คืออะไร ก็เอาลงมาเขียนตามลูกศรอย่างนี้นะคะ ก็คือ สี่คูณสองคูณห้า นะคะ เท่ากับ สี่สิบ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะ หาคอรนอของ เก้า ยี่สิบห้า และ สี่สิบห้า ค่ะ วิธีทำตั้งหารสั้นไว้นะคะ เก้า ยี่สิบห้า สี่สิบห้า เก้า อะไรถึงจะได้ เก้า เก้า หนึ่ง เป็น เก้า เก้า อะไรได้ ยี่สิบห้า มีไหม ไม่มีเราก็เขียนไว้ก่อนนะคะ เราค่อยไปดูว่าขั้นที่สอง เราจะสามารถหารได้ไหม เก้า อะไรได้ สี่สิบห้า เก้า ห้า สี่สิบห้า ค่ะ อ่า หารต่อ เราจะได้หารต่อก็คือ ยี่สิบห้า ตัวเดียวนะคะ เอาอะไรคะมาหาร เอา ห้า มาหาร ห้า อะไรถึงจะได้ ยี่สิบห้า ห้า ห้า เป็น ยี่สิบห้า นะคะ ก็ดังนั้นค่ะ คอรนอของ เก้า ยี่สิบห้า และ สี่สิบห้า คืออะไรคะ เวลาตอบก็เอาลงมาตอบอย่างนี้เลยค่ะ ก็เขียนลงให้เรียบร้อยนะคะ เก้าคูณห้าคูณหนึ่งคูณห้าคูณหนึ่ง เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ตอบเป็นเลขไทยค่ะ มีการบ้านให้ด้วยนะคะ การบ้านนะคะ หน้าที่ ยี่สิบเก้า นี้แหละค่ะ ให้ทำข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง ข้อที่ สาม นะคะ ทำลงในสมุดค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ